มาครับพี่น้องเดี๋ยวจะลองผ้าตักปลาหมัดเบิงมันสิได้บ่ครับ มาอย่างครับมาอีก ผ้า ตักปลาหมัดปลาคอเบิง เห็นบ่ผลแลนอยู่พุ่นครับเอาเอามาต่อเขามาไก่ปะนี่ ท้ายปลาหมัดปลาคอบังเด้อมันสิมานบ่ ไป อืม มาเบิ่งมาเบิ่งครับ เบิ่งมาถึงเรือเล็กบีมใช้ไปเรื่อยๆ นี่บ่เอา ดูเบิ่งโอ้ได้คือเก่าครับ มามาเบิ่งใกล้ๆมองพี่มาเบิ่งพี่ ได้แนวได้นี่ เอาได้สิตักอีกเถียวหนึงเด้อเสียหลายปานใด นะ พอได้อยู่ครับดูกัน นี่ โอ้ยปลาหมัดตัวงามๆครับ ทำมา ให้ทำมาพี่เอ้ย เอาอย่างครับนี่เป็นวิธีของชนบทชาวบ้านเฮาครับเอาแค่